ที่เราบ่แม่น โอ้ย แหน่ท้อง นะ ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสกูทุกคนพี่น้อง
อืม
สุหมองสุบอนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะตอนนี้ก็บ่ยาวเพิ่นเฮาก็มาฮอดเฮือนนะพี่น้องเนาะนี่ก็ เพิ่นซื้อจิโร่มาพี่น้องเอ้ย จักเท่าไหร่50,000บ่จังนั้นแม่เขาบ่ฮอดบ่ เดี๋ยวว่า50 เนาะ
อืม
สองถุงบ่ซื้อแล้วก็มีหน่อไม้เฮาก็สิ บอกไว้พี่น้องเอ้ย หาเบิ่งใส่ก่อน อันนี้เทเลยแม่ เก็บยอง
เสียงห้อง
คายบ่ ไปใส่ ฮะ ไปซื้อหยัง ฮะไปซื้อหยัง
ซื้อขนมครับ
ซื้อมากระสานะแม่ ซื้อกิน
มันจะห้องเรียนไหม
ฮะ
เบิ่งการ์ตูนมะ
เอาไปน้ำติ
เบิ่งการ์ตูนมะ
ให้เถ่ามันอยู่นะขอบอกเถ่ามันอยู่
เอาคุณไปก็ได้
เป็นยาละครั้งเบิ่งการ์ตูน มันมีคน
เบิ่งยุ่งไหน
ฮะ
มันไหนขึ้นมาปลาลูก
พอมึงเข้าไปส่องอย่ามันง่ายปักเสีย
มันแหนท้อง จะว่าแก่บ่แม่นแก่เนาะ
อืม
เอามาอย่าง
มาไหลบ่
ไหลมันก็ต้องค่ายแหละ
บ่
เราไปทางหลังเงินเอาทำไมเนี่ย
สั่งไป
ว่ากินไม่ได้
เป็นหยัง
กินเจ็บกระเพาะ
บ่
มาถือหน่อยบะยาวกินทำไมสองคนเจ็บกระเพาะ
ขี้เหนียว ติดแผ่นเพิด ล้างเป็นหนึ่งออก ขี้ชุดสองคือว่าเป็นโมก
คายขนาดได้หน่อไม้มีคน
อ้าว
ยัง
เอาขี้มาใส่หัวมัน
อากาศเย็น
อากาศสดชื่น
อ่ะ
ปลอดโปร่ง
นั่นแหละเนาะ เราต้องเอาดินมาถมก่อนแม่หรือว่า เราต้องเฮ็ดโครงก่อน เอาดินมาถมก่อน พูดแล้วจะเอาดินเข้า สิเกาะเงินครัวออกมาพี่น้องแบบว่าก็ยังบ่ทันมุงดอกแม่ ปูพื้นก่อนเนาะมันบอก
มุงก่อนนะ
เอาแบบปูออกมาแบบเป็นเดินนะปูเป็นลานนะ
มีเงินก็เฮ็ดโลด บ่มีเงินก็มุงก่อน นั่งขี้ตะหมาด นั่งยาก
เฮาว่า เฮาจะเฮ็ดเป็นลานเป็นเดินมาก่อน
เพราะว่า บ่ได้เมียน เครื่องเมียนของ
แม่นพอได้เห็นมันบ่เปื้อนเนาะพี่น้องเนาะ มันเปื้อน อันนี้ยามฝนคือเห็นแหละพี่น้องเอ้ย เหยียบขี้ต้มแปะๆ อ่อนอยู่ได้หน่อย
มาอยากกินข้าว กินหมากทุเรียนบัว เจ็บหัว
เออตั้งตรง กินหลายก็บ่ดีเด้ทุเรียนเนี่ย
เจ็บปากพร้อม
เอายังกินแต่บัวเดียวซื้อมา ว่าสิแกงมื้ออื่นนะพี่น้องแกงขี้ไว้แล้วก็สิ ขั่วไว้ย่านมันเน่า ปากไว้มื้ออื่นก็จะกินอยู่ สิรอค้างคืน มื้อแล้วก็ต้มไว้มีแต่มื้ออื่นแล้วซื้อเครื่องแกงมาแล้วก็แกงเลย
โอ้ยผู้หน่วยบักใหญ่
ใช่ เออพอดี
โอ้
เอาเสร็จเนี่ย
อาจจะให้มันใหญ่
เอาเจ้าว่าหน่วยบักใหญ่
เอา
เดี๋ยวสิเก็บยอดมันแหละ
เออ เดี๋ยวมันเป็นหน่วยสองหน่วย คือมันเหรอ
นี่ต้นมะถั่วนะบ่แม่
เออ ต้นหมักถั่วต้นหมักแตง
เอาคือบ่เอาไม้มาซันให้มันขึ้นจ้ะ
บ่
เอามะถั่วนะ
ยาแล้ว
เดี๋ยวสิได้กินมา
เป็นก็บ่เป็น
มันหกเนาะ มักอื้อมักบวบบ่
เออหมักถั่วหมักแตง แตงดอกขะยะ
บ่
จะสิเป็นหมากบ่ยาว
ไปส่องเลิกๆก็
ชอบ แล้วก็มันก็ขับเลย
แม่พ่อมันก็มาแล้ว
กิโลโคตรว่าหลาย กินแพ้ได้ก่อน
เป็นผื่นบ่
เป็นผื่นแล้วก็แปะ
มัน หายใจบ่ออก
บ่มันมัด
อันนั้นแหละเขาว่า
บ่ม่วนนะกะโต คืออยากวิ่งอยากหยัง แล้วก็ ได้นะบ่ม่วนนะกะโต ซื้อมากินมัน บ่แพ้ความอยาก
คือบ่ขึ้นเลยรถฮะ
มันไห้ยาวๆมันแอะบ่
หยอกกัน
หยอกกันเลยให้
เอาขึ้นได้ปะ
เอาขึ้น เอ้ยมันยังขนมไม่กินขนม
ไม่กิน
ปลาแล้วกินบ่ได้ เสียทีหลัง
บ่ทำบ่ได้บ่ให้กินได้
เสียทีหลังกินจังนะ
โอ้หลักกันลาแล้ว บ่ทำมันหาเก็บกินถั่วหอง
สะแล้วก็กิน
มันกินขนมได้เลย
เออ หา เป็นหมากแล้วได้ยาวเป็นหมากอึ หมากมันใหญ่เลยนะ
แต่ไม่เนาะ
โอ้โห
แม่เราบ่ให้เอา
แม่อยากแย่ง เอาหมากอึอ่อนแซ่บสบ
โอ้ทักได้ไหม
เออเอากันเลย
เอาแต่ใบมันก็พอ
เอารสสบายแซ่บ
ใส่หลาย มันใหญ่คือเอาเปียง5,000
ว่าแล้วแต่ว่าแซ่บแล้วเอาเลยนะ
เอาแต่ยอดมัน นิสา
สองหน่วยพอได้ สามทั้งมึงเอา
ถามเพื่อนเต็มเลย
ฮะ
อยากเข้าแล้ว
เลือดแปลง ถามยังโมงนี่
โอ้ลืมหมกนาว หมกนาวในรถบักสองสามถุง
เบิดได้จะเอามาน่ะ
โมงนี่สิมีเลือดแปลงบ้า
แม่บีบใส่อันน้ำ
ถามคนที่หล่อบ่
ถามโทรเบิง
ได้หมกนาวมาหลายเลย
แม่กินกับอันน้ำผึ้ง
คือบอกมาซื้อเอาบ่หรือเก็บเอา ซื้อเอาหรือเก็บเอา
เอาไอ้เขาไปหาซอย
เสะเสะ ลงมาไม่มีซา
ฮะ พลังมือพลัง ไปน้ำพลังบ่ อยากกินข้าวคนที่หล่อเนาะ กินบ่คนที่หล่อ กินละ ฮะ
ก็ไปซื้อข้าวเหนียวไว้แหละเงินเลย
เนี่ย
ซื้อข้าวเหนียวไว้ ข้างทาง จะสิมาบ่
แม่เนี่ยเขาเนี่ยมาเนี่ยให้มานี่
อืม
ให้มา
จะมา
เบิดเขายันมา
เอาโบเห็นได้สะ ชื่อยังเปลืองนะ
ไอ้เขาไอ้ เออเอ๊ะ
<laughs> ไอ้อย่างเอ้ย พ่อมาแล้วแอบมาลูกฮะ ฮะน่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 ะอยากลง อยู่ดีๆเนี่ยก็ลูกเอ้ย ลงแล้วก็อยากลงหนอง
เอาตกตกตก
ใช่ไหม แล้วก็บอกพาลงมาเลย
เอาคือบ่ซื้อน้ำก้อนมากินเนี่ย
ได้ปะ เอาแก้ไหม
เอาบ่ แกะเลยบ่
มันจะลงหนองเดียวยาว
แกะเลยบ่ แกะเลยบ่
มันบ่ได้อยู่ซื่อๆเอ้าไอ้ยังคือออกเหียแท้ เบิ่งลูกเห็ดนะ
เอาแก้ลงไปบ้างบ้าง
มันบ่ได้อยู่ซื่อๆได้ มันจะลงหนองอันนี้นี่
คายเลยนะ
อุ้มเลาะเลาะเลาะอ้อม เลาะอ้อมเฮือนผม
โอ้มันคือลูกหมูอยู่เนาะ มันมาบึ้นเลยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
ขี่คอเบิ่งเด้อ ฮักบ่ได้เบิดแล้ว บ่ได้เห็นหูเขา
หาคือกันแบบ
หักแหล้ว ถึกใจแหล้ว
ขี้โมก ขี้โมกเห็นคนนะ มือคายด้วยนี่
ถึกใจแหล้ว บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอ้สอน พ่อสอนนี้
เออ โอเคยาว จะพู เราจะเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดแล้วเดียว
อ่อนด้วย คายด้วย
ก่อนเผามีโรงงาน ไปทางใดก็อยากไปนำ ปิดขักปิดแน่ ที่เพื่อลูกค้ามาซื้อน้ำเฮา ตีหัว
บ่ได้ไปใส่เลย ถ่าน ถ่านจะเบิด
เนาะ
เก็บกระป๋องขายแหละ ซื้อถ่าน
อันนี้นี่มามา
โอ้ บ่ได้กินเบียร์นะ
โอ้ บ่กิน
นี่เด้ หาเคยเข้า
นี่ไปหา
ไปไป ไปไป ไปไป
เป็นแล้วบ่ ไปไป ไป
ไปไป
เพิ่นก็อยากไป ไปไป ไปไปไป ไปไปไป ไปขับรถ
ไปไปไป ไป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  ไป นั่งอยู่นี่แหละ ไป ไม่ กี่รอบหนึ่งไหม กี่รอบหนึ่งไหม
เฮ้
กี่รอบหนึ่งได้ รอบหนึ่งพอได้ นอนนอนนอน รอบหนึ่งได้
เดี๋ยวปีใหม่กูจะได้ครู กูจะไปนัวไปหา
จะไปนอนมาแรก แต่มันใหญ่ก่อนล่ะ
ยำตายแล้ววะ
เอาไปตอนมันตาย มันใหญ่มันนั่นก่อน
นัวถึงโล คูณ
ถ้าได้ถึงลมตัวนั้น
ทงนั้น ถึงโลละทง
ไปไปมาที่ไหนนะ
ขึ้นไปเบิ่งตุ่นไปลูกไป จะหน่อยได้ลึงได้ บ่มีผู้พาขี่ได้ลูก พ่อบ่อยู่ บ่มีผู้พาขี่ได้ <laughs> สิลังเลยเนาะ เข้าห้องรถ เข้าห้องรถ ให้กะยา
ไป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  ไปพอสิแกนมไปกินไป นี่นี่นี่นม
ไปกินนมไปลูกกินนมไป
กินนมเจ้าไหนปะ
งั้น อย่าไปยั่วลูกว่ะ
มาเลยนะ ไปไป
ไปไปลูกเอานมอาเก่งอะไรได้นม
ไปเถอะไป
ได้เก่งอะไรได้บายบายลูกบาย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 
ไป ไปเถอะไป
บาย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  ตัดอะไรมันกระติด
อืมตื่นค่ะ ก็หลบด้วยนะ
บอกมันผุดเอาผ่าแล้วเอาลงโลด
จะน้อยปาดได้ไหมน่ะ
บาทสี่เสียงบาท
นอนตอนน้อยไป ไม่ได้หมักตอนน้อย ไม่ก็แล้วแต่คนหมักว่าสิปาดอะไรเนาะ
มันก็มักจัก
มันก็หมักถูกเนาะแม่เนาะ
มันเป็นยามไหนยามนี่บอก กินแกงหน่อไม้ถูก
เอาเป็นยังก็ต้องถูกไหม
มันนัว มันอ่อนมันนัว
ถูกป่ะนี่ต้องถูกป่ะถูกไปอย่างนั้น เอาผมบ่หมัก
เอออีตามหัวจะหมักนะ
เอาบ่หมักถูก
ยามนี่นะแกงใส่ผักขะแยง ผักคะแต่บ่แซ่บมันขม เข้าไปในเมืองซื้อยาปลามาไว้เด้อ
มีบ่
กับยาวิตามิน เดี๋ยวให้มาตัวนี้กิน มันบ่อยากกินข้าวมันจ่อย ลูกก็กินนม กินเพื่อเลือกอาหารโยกไม่กินนั่น แต่ข้าวมันยังพอแห้ง
เขาก็ยังมือมันเป็นโลเลยเนาะ มาสามโต
ขีดลายพี่น้อง
ไม่ใช่แล้วเลย
ปลากับขี่ลาย บ่เบิดบ่เบิดเด้อ หัวขี่คอ อีแม่บ่ได้ให้เอาขี้คอออกนะ นะ มันบ่มัน
มันขม
แต่ว่าน้ำมันมันออกเบิด ให้แต่มันติดค่ะ ติดไฟ
ขายกระป๋องมาซื้อมาไว้ที่
ขายกะติด มาเลย
มื้อนี้สาเราสิกินหยังปลา
ว่านะ นาแกงเห็ด ใส่ปลาบ่เบิดก็บอกเขาบอกตู้เย็น ปลาปิ้งก็กิน
ตอนนี้ก็เสียขี้เสียหยังเรียบร้อย พี่น้องกำลังสิต้มหน่อไม้ บ่าวยาวเพิ่นก็ปิ้งจิหล่อกินพี่น้องเอ้ย โดย จี่จิหล่อกิน สาวแพงก็สิขั่วไว้ หิวข้าวบ่ หรือว่ากินซื่อๆ บ่ใส่เกลือแป้งนัวมันสิแซ่บ
ไม่รู้ ปิดเลย
อ่ะ พี่น้อง สาวแพงก็ขอปิดคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่าวยาวซื้อแนวมาฝากมาต้อนแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้อง อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมคลิปสาวแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไปแล้วพี่น้อง อ่ะ บ๊ายบาย